บ่แม่นแนวเลิศหรู บ่ได้แซ่บกว่าหมู่ อูไข่ไส้ปลานิล เฮ็ดพอได้อยู่ได้กิน เฮ็ดพอได้อิ่มท้อง เชิญมาเด้อพี่น้อง ลองซิมเบิ่งนำกัน หมกไส้ปลามันๆ เชิญแซ่บๆ นำกันครับผมครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ป๋าโป๊กครับ มื้อนี้พามาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆ แบบสไตล์อีสาน หมกไส้ปลาครับ แต่ว่าบ่ได้หมกไส้ปลาซื่อๆ เด้พี่น้อง หมกไส้ปลาใส่ไข่ครับ เฮ็ดไปทั่วทีปแท้ป๋าโป๊ก บ่แม่นเฮ็ดไปทั่วทีปเด้พี่น้องครับ เฮ็ดอยู่หม่องเดียว เฮ็ดอยู่กับหม่องนี่ล่ะครับ บ้า เว้าบ่เป็นตายื่นเว้ยเฒ่าอันนี้ โอ้ย ก็เว้าม่วนส่วนหัวซื่อๆ นี่ล่ะพี่น้อง คันสิหมกแต่ไส้ปลาอย่างเดียว ไส้ปลา ไส้ปลานิลนี่ เพิ่นสิมีมันหลายเด้พี่น้อง ถ้าเฮาหมกไปโดนๆ มันเพิ่นก็สิละลายออกมาเป็นน้ำมัน สิบ่ค่อยมีเนื้อมีตอนน่ะนะ เฮาต้องการให้หมกไส้ปลาของเฮานี่มีตอนหลายๆ มีเนื้อหลายๆ เฮาก็เอาไข่ใส่ลงไปนำครับ ใส่ไข่ลงไปเพื่อจะไปจับมันให้มันเป็นก้อนเป็นเนื้อ โอ้ย พี่น้องบ่อยากเว้าบ่อยากพากย์ <laughs> ใส่บักพริกหลอจักหน่อย ใส่ผักกะแยงนำพี่น้อง ตัดคาว ของแซ่บอีสานบ้านเฮาอีกอย่างหนึ่งเด้ครับ ผักกะแยง ผักขะแยง แต่บักพริกหลอนี่ขาดบ่ได้ รสจัดๆ จักหน่อยครับผม ปรุงรสด้วยอิหยังแน่ ปรุงรสด้วยเกลือกับผงชูรสพี่น้อง บ่ได้ใส่หลายเด้พี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วก็ยกขึ้นตั้งไฟ พอถืกความร้อน ไข่นี่เพิ่นสิจับขอบหม้อ เพิ่นสิไหม้ก่อน ป้องกันการไหม้ก่อนสุก ป้องกันการไหม้หม้อ เฮาก็ต้องคนเรื่อยๆ พี่น้องครับ คนโดนบ่ป๋าโป๊ก คนไปเรื่อยๆ แป๊บเดียว พอมันปลาเริ่มละลายพี่น้องครับ เพิ่นก็สิบ่ไหม้หม้อ เพิ่นก็สิบ่จับขอบหม้อแล้ว หมกไปจักหน่อย คนไปจักหน่อย พอมันปลาละลาย เฮาก็ปล่อยไปเลย เดี๋ยวเพิ่นก็สิค่อยๆ เซ็ตตัว แต่ว่าอย่าปล่อยไว้โดนหลายเด้อ เป็นหยังล่ะป๋า มันสิไหม้หม้อ เอาพอประมาณ มือใหม่บ่ทันชำนาญการ ก็ให้เปิดฝาหม้อ จอบดูๆ จักหน่อย <laughs> พอสุกแล้วจั่งค่อยโรยด้วยกะแยงซอย ให้หอมๆ จักหน่อย แล้วจั่งค่อยปรุงหม้อ ยับเข้ามาอีพ่อ ให้มาซิมนำกัน อูไส้ปลามันๆ คั่วใส่กันกับไข่ ฟ้าวยับมาพ่อใหญ่ ปั้นเข้าใส่เบิ่งดู ยายเอิ้นหมก ตาเอิ้นอู จักอันใดเป็นครู สิให้ลูกหลานจำท่อง ว่าจั่งใดพี่น้อง บ้านหมู่เจ้าเอิ้นหยัง เชิญลองเว้าให้ฟัง เอิ้นอูหื้อหมกหม้อ คันแม่นไผเปิดมาพ้อ ให้ลองก่อขานไข บ้านหมู่เจ้าเอิ้นแนวใด หมกหม้อหรือว่าอู โอ้ย สะแม่นเว้าดู ฟ้าวตักมากินไวๆ แซ่บคักบ่พ่อใหญ่ แซ่บ แซ่บกะกินท่อนตัว <laughs> เฮ้ย